สวัสดีครับทุกคนครับ เมื่อกี้ทุกคนเห็นแล้วเนาะ คั่วพริก คั่วพริกคั่วกระเทียมต้นหอมนะครับ เริ่มหอมเลยนะ
มันหอม
แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ พริกกระเทียมต้นหอม มีแค่นี้มั้ง
วัตถุดิบหลัก
วัตถุดิบหลักคือเราจะทำตำแจ่ว
ต้องมา
จิโป่ง จิหล่อจิ้งหรีด นะครับทุกคนเดี๋ยวให้มันเนี่ยอย่างเนี้ยเดี๋ยวเรียบร้อยนี่เรามีนี่ จิ้งหรีดทอดครับ ซื้อจากตลาดบายพาสสกลนครนี่เลย อันนี้ทอดกรอบแล้ว อร่อยมันเนาะ แล้วจะตำแจ่ว กินกับ ผักเสี้ยน พอละนี่ประมาณนี้เลย เอาลง อันนี้คั่วให้มันหอมนะครับลงนี้เลยดูใกล้ๆเลย ดูที่ครกเลยครับนี่ เรียบร้อย เสร็จแล้วอุ้ย ได้เลย
ได้จ้ะ
เสร็จแล้วเราก็จะตำอ่ะดูถ่ายตรงๆเลย นี่ดูที่ครกเลย ถ่ายที่ครกเลยครับ ตำ เวลาเราใส่ พริกที่มันคั่วๆนี่มันก็จะหอมเนาะแต่ก็ตำเบาๆหน่อยนะ ต้องระวังตาด้วยนะ โอ้โห ไม่ต้องละเอียดมาก แล้วก็ใส่นี้ลงไปเลยครับ ตัวที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 13 14 15 16 17 18 19
อืม
20 21ได้นะ
ขอดูหน่อย
เนื้อแจ่ว
ว้าว
แจ่วจิ้งโป่งแจ่วจิ้งหรีด รับรองแซ่บ กินกับข้าวสวยแซ่บ จริงๆต้องมีอันนั้นด้วยนะได้ทำไปให้ไหม ผักแพรวอ่ะ
อ้าว
มีไหม
มีอยู่นะแต่ว่าไม่ได้ล้างไว้
ไม่ต้องมา
แค่นี้ก็เสร็จแล้วเหรอ
ใส่น้ำปลา
อ๋อ
ชูรสนิดหนึ่งก็น่าจะโอเคนะ ปลาชูรสนิดนึง
เดี๋ยวแป๊บแป๊บนะ
ลองชิมดูนะเปิ้ลเคยกินไหม
ไม่เคยเลย
สีมันก็จะเป็นอย่างนี้ มีผักแพรวนะฮะผักแพรว ใส่น้ำปลาเข้าไป นี่ อันนี้ใส่เข้าไปไม่ต้องเยอะมากนะ พอประมาณแล้วก็ชูรสแค่นั้นแหละฮะ อร่อยแล้วจริงๆถ้ามีมะนาวนิดหนึ่งก็ อร่อยอีกแบบหนึ่ง
มีนะ
แต่
อยากใส่ไหม
ไม่ใส่ สูตรอีสานแท้เขาจะไม่ใส่มะนาว
อ๋อ
พอ
เหมือนป่นปลาเลยเนาะ เหมือนตำปลาทูเลยอะ
ใช่จะไม่ใส่มะนาว แล้วก็ใส่ผักนี่หน่อย หั่นอย่างนี้เลยหั่นมือนี่แหละ คิดว่าอร่อยนะ หอม
หอมผักใช่ไหม
แจ่ว ชิมดูก่อน พอ
ก็ไม่รออะ
พอ
อร่อยแล้วเลย
แค่นี้แหละ ง่ายๆ ตักใส่จานเดี๋ยว นี่ จัดจานก่อน
กินอะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะ
ไม่ค่อยเก่ง โอ้เสียง ครกหินอย่างนี้นะ ครก กระเบื้องครกเผาดินเผานี่ ใส่มันเข้าไปหน่อย
อืม
แต่งหน้าด้วยอันนี้
สีสวยจัง
แต่งหน้าด้วยนี่ ถ่ายหน่อย เสร็จแล้วเมนูแจ่ว จิ้งหรีดแจ่วจิโป่มแจ่วจิหล่อ นี่ อร่อยแน่นอน เดี๋ยวไปกินกัน นี่เรามีเมนูนี้เลยครับเมื่อกี้ถ่ายไปแล้วนะรอบหนึ่งแต่กล้องมันสั่น แจ่วจิ้งหรีด ส้มเท้าวัว ขาดอย่างเดียวพริกสด เดี๋ยวเขาไปเอา กิมจิอีสาน อันนี้อร่อยมาก อร่อยมาก
มันคือ
ผักเสี้ยน
โอเค
คนญี่ปุ่นเกาหลีเขาชอบซดน้ำ อร่อยจริง
เราอยู่ที่ไทย
เดี๋ยวชิมนี่ให้ดู นี่ อร่อยครับ น้ำพริก จิ้งหรีดแล้วก็ใส่ตัวหน่อยเข้าไปนี่ คำใหญ่ๆ
มันกับ
ฟิน ฟินหลาย อาหารอีสานบ้านเฮา ครับ แซ่บครับ แซ่บครับพี่น้อง กินแต่ข้าวสวยเนี่ย มัน
ต่อไปต้องไลฟ์สด
สุดยอดอ่ะ โอ้ แซ่บหลาย จีหน่อย แซ่บ โอเคครับ ไม่ได้กินให้หมดเนาะไม่ได้กินให้จนอิ่มนะ
หมดเรือน
เดี๋ยวปิดคลิปเลย นะครับฝากติดตาม ทางช่อง รุ่งวรา family ด้วยนะครับ
เรื่องเวลาแฟมิลี่
วันนี้พากินเมนูนี้ ตำแจ่วจิ้งหรีดหรือจี้โป่งหรือจี้หล่อนะครับ อย่างนี้เลยสุดยอดลองไปทำดูครับ ไปหาซื้อตอนนี้กำลังเป็นฤดูกาลของมัน รับรองอร่อยแน่นอนไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ไป
แซ่บ
กินต่อยาวไปค่ะ
กินต่อนี่ กินหมดแน่นอนวันนี้ไม่เหลือ เดี๋ยวได้ของดีด้วยนะ เดี๋ยวแท้
ต้องจีบอะ
จวด
ไลฟ์สดไหม
ต้องจวดแล้ว
ตัวสิกระดกไว้ขนาดนั้นอะ
ใครตด
เกิดอะไรเสร็จนี่
เหรอ
แปลก
เฮ้ย เอาไป กินนะ เอาพอแล้ว เก่ง
เก่งทำไมกินเลย
เก่งอยู่ในกล้อง